สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับเกม Pokemon Ash Gray ทำ part ที่ สี่สิบห้า นะครับผม ซึ่งผมต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการที่ผมไม่ได้ลงคลิปเกมนี้ในวันอาทิตย์นะครับผม มันเลยกลายว่าผมต้องไปลงวันจันทร์ในเวลา สี่โมงเย็นแทนขออภัยณที่นี้ด้วยครับ คือ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลย เออแล้วก็ สัปดาห์หน้าผมอาจจะอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ว่าผมต้องไปซ้อมรับปริญญาแล้วก็ไปรับปริญญา ต่างจังหวัดแล้วก็ไกลมากด้วย ซึ่งไกลจากมหาลัยที่ผมเรียนด้วยครับผมนั่นแหละครับ ก็เลย ผมรู้สึกว่าสัปดาห์หน้าอาจจะไม่ได้ลงคลิปหรืออาจจะได้ลงคลิปก็ได้นะครับผม ถ้าไม่ลงไม่ต้องแปลกใจครับ คือผมไป รับปริญญาเองครับผม โอเคป่ะ ตอนนี้นะครับเราต้องไปผจญภัยในเมืองถัดไปเลยนะครับผมก็คือ นี่นะเราเดินทางเลยดีกว่า เออ ไป ใช้ลาพัดเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มเติมคือใช้ Repel ด้วยนะครับผม ให้ผมทายนะ ตรงนี้ต้องมี พวกเทรนเนอร์มาดักรอผมแน่ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมควรทำนั่นก็คือ ผมจะไปท้าต่อสู้ครับผม <laughs> ไป อยากรู้ว่ามันจะสู้เปล่า ไปลุยเลย เราก็สู้กันหมดที่เรียบร้อยแล้วครับผมเทรนเนอร์ที่เราเจอมาโอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะไป ที่สถานที่ใหม่กันเลยนะ เออ What the fuck เกิดอะไรขึ้น แคปหน้าจอเลย พิกาจูทำไม What ต้องมีอะไรจะเกิดขึ้นแน่ๆ เฮ้ย นี่มันโกดนี่หว่า แล้วก็มี คน ชื่ออะไรนะวะจำชื่อเอ้ยจุนซ่าใช่คุณจุนซ่าคุณจุนซ่าใช่ใช่ใช่ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆผมจำในอนิเมะไม่ได้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะก็ว่าเล่นไปตามเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันนะเออโอเค ไป มาฮะ หยุดเทรนเนอร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆผมว่าน่าจะเป็นแก๊ง Rocket ปะ เหตุการณ์นี้หรือว่าต้องมีอะไรเกิดพิเศษเกิดขึ้น ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนต้องการขอความช่วยเหลือใช่ไหมให้เดานะ ไป โอเคแล้วคือกูต้องไปซื้อไอเทมก่อนอย่างแรก ซื้อไอเทมก่อนเลย มีอะไรขายมั่งครับคุณป้า อันต้าบอล สี่พอ แล้วก็ Max Potion แล้วก็ Revive อีกสักหนึ่งพอ แล้วก็นี่จำเป็นมากครับผม Max Repel แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับทุกคน ไปดูกันเลย let's go อืม เฮ้ย แล้วก็เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้ว แล้วก็นี่คุณจุนซ่านะครับนายต่อครับ มิสแฮบอทอมเซเนอร์ปุ๊บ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 อะไรก็ไม่รู้อ่ะฮะ เหมือนต้องมีอะไรสักอย่าง ถ้าผมทายว่าผมต้องเข้าไปที่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โอ้แก๊ง Rocket ฮะ ผมเห็นชัดเจนเลยครับ อย่างแรกที่ผมรู้ควรทำก็คือ Easy ว่ะ ตรงนี้มีอะไรอีกปะ อ่า ขอดูชี้พื้นที่ตรงนี้มันมีอะไรสำรวจบ้างวะ อืม มีไอเทมด้วย มันคือไอเทมอะไรกันหนอ โอ้ ไอเทมเราเต็มว่ะทุกคน โอเค repel หมดครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไป ระหว่างนี้เราขอสู้ไปเลยกันนะ เรียบร้อย มา ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ก็แค่ต้นไม้ธรรมดาต้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ ไปที่อื่นเลยดีกว่า แล้วตรงเนี้ยมีปะ ไม่มีมันตันวะเฮ้ย เย่แล้วไอ้แล็ปท็อปเครื่องนี้มีอะไรหรือปะ ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนเราต้องขึ้นไปข้างบนว่ะ เย่ อือหือสู้ได้เว้ย อ้าวเรื่องแม่ อย่างแรกเลยเราใช้ไอเทม potion รักษาก่อน นะ เออ เอาเรื่องทุกคน โอเคเราเรามีนี่ปะ เรามีติดกันเรามียาแก้ปะยาแก้นี่ไงเรามีแล้วโอเค เออใช่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไปล้างก่อน เรียบร้อย แล้วเก็บ item ต่อครับ มันคือ Full Restore โอเค แล้วก็ตรงนี้มีใครปะไม่มีเนาะ เสียงซ่าๆเหมือนจะหายวะก็อยากรู้เหมือนกันแต่ช่างมันเถอะเอาว่าเราไปสำรวจตรงพื้นที่ตรงนี้ต่อแล้วกันเมื่อกี้ผมเห็นเทรนเนอร์คนหนึ่งนะครับ เป็นทีมแก๊ง Rocket อีกแล้วแล้วก็ โอเคกูเรียกไม่ได้ แม่งโคตร easy แต่ผมขอขึ้นข้างบนเลยดีกว่าไม่ขึ้นลิฟต์นะเพราะว่าอยากสำรวจตรงนี้แล้วก็เจอกับ มูซาชิโทจิโร่ โทจิโร่นะครับผมเออไป easy ว่ะตรงนี้มีอะไรปะเฮ้ยมี ที เอ็ม ศูนย์สาม Sludge Bomb Sludge Bomb เหรอ นะฮะ แล้วตอนนี้มีเทรนเนอร์หนึ่งตัวหนึ่งไม่ใช่เทรนเนอร์หรอกเป็นลูกน้อง เอสเคเอาเรื่องฆ่าโปเกมอนกูไปตัวหนึ่ง อืมขอชุบโปเกมอนก่อน เอ่อรีไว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 อยู่ไหนวะ รีไวอยู่ไหนนะ หาเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วเจอแล้ว เฮ้ยนี่นี่นี่เจอแล้วนี่แล้วก็ชุบ ชุบคาแม็กขึ้นมา โอเค อ้าวเรื่อง มี Hyper Potion ปะ ไม่มีแล้วเหรอ อย่าบอกว่ามีแค่ Max ใช่เราน่าจะมีแค่ Max Potion เอ่อเดี๋ยวนะ น่าเจอละใช้กันก่อนได้นะ ใช้เท่าที่มีไปก่อนโอเค เราก็ไป ลุยกันต่อเลยทุกคน ขอแป๊บนะ ทำเป็นหน้าปกคลิปอะไรอย่างนี้แล้วก็ เฮียเรียงสามตัวโคตรน่ารักเลยสัส มา มาเลย มาเลยไอ้สองนอ เข้ามา เข้ามา เข้ามาเลย กูไม่กลัวมึงหรอก มาดิ เฮ้ยได้กุญแจเหรอ มันเราต้องสู้ปะเดี๋ยวบอกว่าไม่ต้องสู้นะ ใช่ปะ เราต้องสู้ไหมเนี่ยโอเคไม่ต้องสู้ฮะ แต่เราได้แจกุล มาแล้วครับผมไป เออปา กูขึ้นไปข้างบนแน่ๆกูบอกเออ อืม เดี๋ยวนะ ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าแล้วเราต้องไปตรงไหนอะ คือ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะ แล้วกูต้องไปทางไหนอะ ถามจริง ดื้อ เออ กูไปไหนต่อ ต้องขึ้นลิฟต์ต่อปะ ใช่ไหม ใช่ปะวะใช่ดิ ต้องขึ้นลิฟต์ไปเราก็อยู่ชั้นสามไม่ใช่เหรอแต่เราทำไมมันนั่นน่ะ อย่าบอกนะ แล้วไงต่อ เออแล้วแล้วไงต่อมีปะ คือมึงให้กุญแจกูมาแล้วกูทำไงต่อ กูทำไงต่อ What the เดี๋ยวนะ แล้วบอกว่ามัน มันต้องมีอะไรอีกดิใช่ปะถ้าไม่แน่ใจนะ น่าจะต้องมีอะไรอีกแน่ๆวะต้องลงไปชั้นหนึ่ง ฮะผมออกไปข้างนอก อ่ะอ่ะฮะอ๋อลงต้องอ๋อนี่ไงต้องลงมาทางนี้ ชั้นใต้ดินครับโอเค แล้วก็เจอกับโปเกมอนที่โดนจับฮะแล้วก็เจอกับ โรคอนแล้วก็โปเกมอน เดี๋ยวนะแต่อย่างแรกเลย แคปหน้าจอก่อน อีกรอบหนึ่ง คาซิดี้เหรอ อ่ะมา จะบอกว่าไอ้พวกนี้คือ น่าจะเป็นพี่สาว พี่ชายน้อง น้องสาวเอ้ยพี่ชายพี่สาวของไอ้นั่นวะแก๊ง Rocket แน่ๆเลยวะ ในอนิเมะ ว่าใช่ นั่นไง รู้สึกว่ามันเคยมีตอนนี้อยู่ อ่ะฮะ ไนเชดอ๋อผมละใครเป็นทำตัวทำให้ผลเมืองนี้ก็คือน่าจะเป็นพวกไอ้สองเนี่ยแล้วก็โปเกมอนตัวเนี้ยครับผมไอ้ตัวที่มันทำให้ ตัวพลังจิตอ่ะไม่รู้มันชื่อว่าอะไรนะเออ ให้ทายปะผมต้องสู้กับมัน ใช่ไหมใช่แหละ มาถึงขนาดนี้แล้วเออมาไม่ไม่ไม่ปรับ speed ด้วยอะมาดิ สองโน กับโปเกมอนตัวเดียว มาเลยอีเชี่ยวหกสิบห้า อ้าวเรื่อง Thunder ไป ได้ปะ จัด มิดมิดด้วย มัน Future ท่าอะไรอ่ะ แป๊บนะ ตายปะ เจ็บเยอะปะหนักปะแต่เบานะ โอ้โหเอสกิด งั้นเราก็ใช้ Thunder Wave ไปก่อน ทำให้มันติดชาเลย เอาชัวร์ดีกว่าทุกคน กันไว้ก่อนดีกว่านะฮะ โอเคมันไม่มันตีไม่ได้ครับ <laughs> เฮ้ยมันมันตีใจได้ โอ้โห Thunder ได้ปะ Thunder ได้โอเค ไม่มิดแล้วเว้ย โอเค เราก็อีกรอบนึงเชี่ยมิด มันมิด ท่าอะไรอะ ท่าอะไร ไฮเบอร์ไฮเบอร์พันธุปั๊ม ชีด มันใช้ท่า Hydro Pump ใส่ Holy shit man นั้นก็ Bubble Beam ใส่ ตายปะ เฮ้ยตายโอเค อ้าวเรื่อง เรียบร้อยครับสองดูโอคนนี้พ่ายแพ้เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยแล้วกำจัดสำเร็จแล้วเว้ย ไปพ้นซะไปพ้นจากเมืองนี้เออแล้วกูก็อยู่คนเดียวไง เยี่ยมแล้วมึงก็ทิ้งกูไว้คนเดียว แม่งโคตรดีเลยพวกเหี้ย นี่คือชั้นใต้ดินของแก๊ง Rocket นะฮะ อ๋อหรือจะเป็นฐานลับวะใช่เปล่าวะไม่ได้จำกัน ขึ้นไปชั้นสอง อ่า แล้วก็เราก็ลง จากบันไดตรงนู้นสินะ โอเครู้เรื่อง บ๊ายบาย บ๊ายบายเมืองนี้ แล้วก็ อย่างแรกเลย ซื้อของก่อนแล้วก็รักษาโปเกมอนด้วยใช่ โอเคมา ซื้อ ซื้อ repel เหมือนเดิมครับ สองชิ้นพอ แล้วก็ revive อีกหนึ่ง แล้วก็ Max Potion อีก สี่เลย ไปลุย let's go แล้วก็ไปรักษาโปเกมอนกันต่อครับทุกคน เย่ เมืองก็สงบสงบสุขแล้วเออ มา รักษาหน่อยครับคุณจอย มาลุย ตึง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  แล้วก็พอเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จก็จะต้องไปเมืองต่อไป ตาม step นั่นก็คือการ ให้ลาพัดว่ายน้ำไปนะครับผม ไปจุนซ่าบ๊ายบาย เราจัดการเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วก็จัดการเรียบร้อยแล้วตรงนี้ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมให้ปะอยากรู้มากเลย อยากสำรวจเมืองก่อนเลยก่อนแบบจบคลิปอะ อ่ะไหนดูซิเนี่ยมีอะไรไหม ลุงเอ้ยเขี่ยมันจะมันจะออกจะ เข้าไปคุย เออ ลุง ไป เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคือ key item ไว้ใช้ผ่านตรงนี้ป่ะให้ผมทายนะขอลองหน่อยได้ไหมลุง เดี๋ยวนะจะบอกว่ากูต้อง โอ้ มันใช้ปีนขึ้นตรงได้ โอโอเค เจ๋งอะลุงขอบคุณมาก thank you very much เลยลุง แล้วหลังมีอะไรให้สำรวจอีกปะ ไม่มีแล้วว่ะโอเค งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับมัน จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย